โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Ratthasin Khidsamrong กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น Ep.2 นะครับ ที่ผมจะมา 1-1 สุ่มไปเจอ สุ่มเอานะครับ <laughs> ไม่ใช่สุ่มไปเจอนะโทษที สุ่มเอานะครับ สุ่มกับคนในเกมเลยนะครับ 1-1 ROV วันนี้เราจะมาเล่นตัวมากังก้า mage ที่โหดใน patch ก่อนๆนะครับ จะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับวันนี้เราจะกดสุ่มไปเลยนะครับ ต่อไป ตอนนี้เราจะเล่นตามที่ต้นคลิปบอกไปนะครับ ผมจะมาเล่นมากังก้านะครับ 1-1 นะ mage ที่โหด ตอนที่มันมาใหม่ๆนี่ก็โหดมากเลยนะครับมากังก้าเนี่ย เป็น mage ที่ว่า โดนลุมไม่เป็นไรนะ ล้มยากอยู่นะว่ามากังก้า อยู่ใน mage มากังก้า skill ที่ผมเอาไปผมก็จะเอาเป็น heal นะครับ skill เอาปืนของคิกซี่นะครับ ผมได้จัดไปแล้วแหละอ่ะ โอเค ไป let's go สุ่มไปเจอกับตัวอะไรเนาะวันนี้โอ้เจอแรด <laughs> มาดูกันนะครับมาฆ่ากันแรด ใครจะอยู่หรือใครจะไป นะครับ เมื่อ mage ต้องเจอ mage อันนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่ม 13นะครับ โอ้ย ออกของมาแล้วเลย แล้วมันออกของซ้ำไหม ลืมบอกของซ้ำอ่ะ ทุกคน ผมลืมบอกของซ้ำอ่ะครับ มันออกของซับ มันรวยกว่าแน่นอนเลย นะครับ เรา skill หนึ่งนะครับ เพราะว่ามังก้ามันได้รับ buff มานะ ให้ skill หนึ่งมันใช้ได้แบบ อันนี้นะครับ ได้3ทีนะ ตอนนี้เราก็กดแลไปเลยนะครับ ปั๊บ มาดิ มาดิแรดมาดิแรด มาดิแรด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  ไม่ได้เคยกลัวอยู่แล้วนะ มาเนี่ยขอแค่มา ไม่กลับ ไม่กลับ ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็นรองเท้าเจาะเกาะ เจาะเกาะเวทหรือเปล่า ทำเลยนะครับ โอเค2ต่อ 3ทักทายไปก่อน บูม สดชื่น เอาอย่าดันนะ ไม่ตายอ่ะทำไมเหรอ คิดว่าไหวเหรอไหวเหรอ ไหวเหรอ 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 <laughs> คิดว่าไหวเหรอ สดชื่น ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น บูม เอาไป เอาเป็นบูมสติ๊กเลยละกัน นี่ไหม บูมสติ๊กอะ แล้วเขาก็น่าจะออกบูมสติ๊กเหมือนกันนะครับ ดูจากทรงแล้ว เอ้ยทำไมมันดันไกลจังวะ ทำไมดันจังไกลจังเลยอะฮัลโหล ทำไมดันไกลจังเลย เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวกลับมา โอ้ไม่โดนอ่ะ กลับมาแล้ว ตีป้อม เกมนี้เราจะเอาประมาณ เมื่อวานนี้เราตั้งไว้อะไร5คิวใช่ไหม นี่ก็5คิวเหมือนกันนะครับ ต้องออกคันเวทนะและเป็นตัวที่เบิร์ดแรงมากเลย โอ้โห อีกแล้ว พลาดไม่ได้นะครับพลาดคือตาย บอกเลยพลาดคือตาย พลาดคือตาย ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น เกาะ โดน พยายามคุมเลือดไว้นะครับโอ้ย อีเจ้าอันน่ะ โก้ <laughs> ตีว่าวไปหนึ่งที ตีว่าวไปหนึ่งที ปล่อยไม่โดนหรอกแล้วเด้อ มาเนี่ยจากการขัดดอก200คิว โดนไปหนึ่งที แล้วมานี่อ๊บนั่นไงหลบสแต็ก แล้วก็แตกครับป้อมดิ แล้วก็ครับป้อมไปดิ อยากตาครับป้อมไหมล่ะ อยากตาครับป้อมไหมล่ะ ตาครับป้อมไหมล่ะอยากตาครับป้อมไหมล่ะ โอ้เกือบตายเหมือนกันนะนี่5คิวแล้วกัน ชิ้นต่อไป ออกกัดเฟนก็ดีนะครับ เจอและ damage มันหนักมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แรงมากเลย เรามันตัวโจมตีต่อเนื่องนะ ออกกัดเวทมาผมว่าดี น่าจะดีเหมือนกัน นี่แรด แต่เขาน่าจะออกเป็นเจ้าก่อเวทนะครับ เฮ้ยจุ๊บ ฟิกเกอร์ เฮ้ยขอเลือดละกัน เลือดละกัน ละกัน สดชื่นจังเลย สดชื่นจังเลย ทำท่าหลอกเขานะครับ สดชื่นจังเลย ออกมาทางนี้เขาดู จากข้างดาว200คิว มาโดน 2 3 อันติเข้าไป 4 เอ้ยตีเด้อเอ้ยตาย ไม่ขอโทษแล้ว ไม่ทันแล้ว แรดออกตัดเลือดแล้ว เอาทอยมาก่อน พลังสถานะ โอเค แล้วเราจะออกต่อไปเป็นจอเกาะเวนนะครับ จากการคาดเดา200คิว แล้วมันต้องมาต่อร้อยนอน ใช่ ปึ๊บ จากการคาดเดา200คิว แล้วจะต่อทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ 3 4 5 โอ้ย ทำไมโดนเลยวะ พุ่งก่อนดีไหมวะ พลาดท่า 2-1 แล้วนะ อยู่หลังคลิปไว้นะครับ แต่มานี่นะ ปึ๊บ มา ปึ๊บ โดน 2 3 ตีไทยเข้าป้อม เอาละ ไม่ติดพิษนะ เราไม่ได้ออกติดพิษนะ ต้องเปลี่ยนของละ เอาออกของพิษน่ะ มันเบิร์ดทีเดียวมันตาย มันต้องออกติดพิษน่ะ ออกนี้ โดนเฉียดๆเอง บูมสติ๊กไม่คุ้มเลยนะผมบอกเลย <laughs> โอ้ไม่น่าออกเลยเดี๋ยวหาตังค์แป๊บ บอกเลยนะครับว่าบูมสติ๊กไม่คุ้มเป็นอย่างยิ่ง เล่นมังก้าไม่ต้องออกนะครับบูมสติ๊ก ไม่ใช่ว่าไม่ต้องออกนะแต่ว่ามันออกมาแล้วมันไม่คุ้มนะ มันไม่คุ้มเลยอย่างมากเลย ดู ไม่ตายชุดเดียว เราออกติดพิษมันดีกว่านะ โอเค ต่อไปสนับสนุน เพิ่มความเสียหายละกัน ไปเลย ชิวๆ มาทำไมอยากรู้ว่ามาทำไม อ๋อ มาทำไมอยากรู้แล้วมาทำไม เฮ้ยจุ๊บนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงอยากลองอยากลองอยากรู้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 เหรอ นี่ไง อยากลองอยากรู้ ออกเป็น damage ดีไหมว่า แรงไม่มาเลย ถ้ามัน flicker พักเราเข้าไปนี่ตายแล้วเนี่ย โอ้มันไม่ออกมาครับ ท่านผู้ชม และไม่ออกมาโอ้กลัวอะไรเนี่ย ยอมแล้วเหรอ ขิงมันก่อน โอ้ยมันโดน ยังไงวะ ออกเป็น ตัดเลือดละกัน โอ้
You should feel it.
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย คาบอ โอ้5 คิวแล้วเขาไม่สู้อะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงเดี๋ยว เขาไม่สู้เลย
Utmost power, everlasting damnation. Hey, tough choice.
เฮ้ย ป้อมป้อมแบบ
In a moment.
ก็จบกันไปแล้วนะครับ สรุปแล้วเขาไม่สู้นะ เขาไม่สู้เรานะ โอ้ เหลถ้านายเล่นดีนายก็ชนะเราแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิป 1-1 Ep.2 นะครับ มังงะก้า เวสแลนด์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะ นี่คือสุ่มมานะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ถ้าอยากให้ผมปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์ ใต้คลิปเลยนะครับ หลังจากตอนนี้ก็ ขอลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ